Mike o'hearn อ่านอ่านงี้เปล่าวะ น่าจะใช่แหละ ผมว่าทุกคนรู้จักชายคนนี้ครับ อาจจะผ่านหูผ่านตามาบ้างนะในช่วงนี้ที่มันมีมีมของพี่แกเอ่อผุดขึ้นมาในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่ว่าจะไทยหรือเทศเนี่ยก็ต่างอ่าสร้างมีมพี่แกออกมาเยอะแยะเลยนะ เป็นกำไรสำหรับคนที่ชอบเสพมีมอย่างผมเป็นอย่างมากเอาล่ะวันนี้จะมาทำความรู้จักกับพี่แกสักหน่อยละกันนะ ในช่วงไม่กี่ปีให้หลังที่ผ่านมาเนี่ยนะ รู้สึกว่าไอ้มีมประเภทแบบชายชาตรีนี่จะค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ถ้าได้จำความได้ก็ย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้าเนี่ยรู้สึกว่ามีมพี่โตที่เต้นเพลงเพลงโดต้าเหรอ หรือว่าเพลงอ่ะ Dancing อ่ะก็แล้วแต่จะเพลงอะไรก็ได้อ่ะมีมพี่โตใส่กับเพลงอะไรก็อร่อย ใช่ไหมใช่ไหมกูกูคุยกับใครวะเนี่ย แล้วก็ไม่กี่ปีต่อมาอ่ามีมของพวกพี่ๆคาซิยะแล้วก็พี่หลามก็ได้รับความนิยมในเวลาถัดมา จะเห็นได้ว่าสิ่งที่คล้ายคลึงกันหรือว่าเป็นธีมของมีมประเภทนี้ก็คือ พวกพี่ๆเหล่านี้จะมีร่างกายที่สมชายเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นแขนขาหน้าอกกล้ามท้องซิกแพคแผ่นหลัง หรือแม้แต่รอยยิ้มของพี่เขาเนี่ยมันก็ช่างสมชายเสียนี่กระไร มันทำให้ชายแท้อย่างเราๆนี่เผลอยิ้มออกไปแบบไม่ทันตั้งตัว ใครล่ะจะต้านทานไหวใช่ไหมล่ะ และมีมของชายชาตรีเหล่านี้ก็ดูเหมือนจะกระแสไม่ตกเลยนะหนำซ้ำยังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในปีต่อๆมา จนกระทั่งเกิดกระแสการเล่นเกย์กันในหมู่ของนักเรียน ในสมัยที่ผมเรียนเนี่ยนะการที่เราจะเดินไปตบตูดเพื่อนผู้ชายเนี่ยนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโดนมองไม่ดีได้นะเขาก็จะมองว่าเราเเป็นหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าปัจจุบันนี้น่าจะแตกต่างกันออกไปนะ ผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกเพราะว่าผมก็นะกูเรียนจบมานานแล้วกูไม่ค่อยรู้เรื่อง ยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะว่ามันเป็นยังไงปัจจุบันนี้ ถ้าเราเดินไปตบตูดเพื่อนผู้ชายด้วยกันเองนี่เรารู้สึกยังไง และคนโดนตบมันรู้สึกยังไงนะคอมเมนต์บอกได้นะ ดูเหมือนจะนอกเรื่องมาไกลแล้วโอเคเรากลับมาเรื่องนี้ดีกว่าอ่าอะไรนะ Mike o'hearn ใช่ไหมใช่คนนี้ที่กลายเป็นมีมในโลกโลกมันจะโรคทำหอกอะไรวะเนี่ยนั่นแหละในโลกโซเชียลเนี่ยนะเรามาทำความรู้จักกับพี่แกกันเลยดีกว่าแน่นอนครับพี่ชายคนนี้ดูหุ่นก็รู้แล้วว่าพี่แกทำอาชีพอะไรใช่ไหมใช่ครับคนขายไอติมแน่นอนอย่างที่รู้กันว่าการตักไอติมนี่เป็นอะไรที่ต้องใช้แรงมหาศาลเลยใช่ไหมสังเกตจากการที่เราไปตักไอติมในร้านบุฟเฟ่ดูดินี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่ไมค์จำเป็นที่ต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงอย่างนี้อะนะเพื่อที่จะมีแรงไปตักไอติมยังไงแล้วพูดไปเรื่อยนะกูเนี่ยอ่าเอาดีๆแล้วเอาดีๆแล้วอาชีพที่แท้จริงของพี่ไมค์ก็คือนักเพาะกายครับใช่อย่างที่เห็นนั่นแหละครับพี่ไมค์เนี่ยเป็นนักเพาะกายชาวอเมริกันนะนะเกิดที่เมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันโดยแกเริ่มฝึกการเพาะกายตั้งแต่อายุเจ็ดขวบแม่เจ้าเจ็ดขวบนี่มันปไหนวะเนี่ยปสองเหรอมึงหลอกกูปะเนี่ยปสองกูยังนั่งตบไพ่ลูกลอกกับเพื่อนอยู่เลยเออเจ๋งเว้ยโดยเริ่มจากกีฬายกน้ำหนักก่อนหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า power lifting แล้วพี่แกก็หลงไหลในกีฬาประเภทนี้มาโดยตลอดเลยนะโดยผลงานของพี่แกนั้นมีมากมายเลยผมคิดว่าผมมาพูดในคลิปนี้ไม่น่าจะหมดนะเอาเป็นว่าก็ไปหาศึกษากันดูแล้วกันถ้าสนใจในตัวของพี่แกนะ แล้วพี่แกกลายเป็นมีมได้ยังไงนะเหรอพี่ mike o'hearn เนี่ยมีมแรกที่แกไปโผล่ก็จะเป็นมีมภาพนี้เลยผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันนะไอ้มีมเด็กเกรียนที่แบบว่าท้านอกจออะไรเงี้ยแล้วคนที่มันท้าแต่ละคนก็สภาพอย่างนี้กันทุกคนเลยนะถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นพี่ไมค์อยู่ตรงนี้ครับผมใช่ครับนี่เลยพี่ไมค์อยู่ตรงนี้เลยนี่ก็ถือว่าเป็นมีมแรกที่แกไปโผล่นะแล้วอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้พี่แกได้กลายเป็นมีมก็คือเหตุการณ์ที่พี่แกไปแข่งเพาะกายแล้วก็เผลอก้าวพลาดร่วงลงมาจากเวทีแต่พี่แกก็แข่งต่อจนจบได้นะเป็นไงล่ะแข็งแกร่งจริงๆตกเวทีแค่นี้ไม่ทำให้ลูกพี่ไมค์ผมเป็นอะไรได้หรอแล้วก็จับพลัดจับผลูครับพี่แกก็กลายมาเป็นมีมนี้ที่เรารู้จักกันได้ยังไงกูกูกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นว่ามันดังมากเลยแล้วก็คนเล่นกันเป็นแบบไวรัลกันแบบไวรัลไวรัลกันแบบทั่วโลกเลยนะ และแน่นอนครับว่ามีมนี้มันจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยถ้าไม่มีเพลงนี้นะเรียกได้ว่าเป็นเพลงคู่บุญเลยก็ว่าได้เพลงที่มันร้องว่ารักคืออะไรทารกอย่าเจ็บฉันอย่าเจ็บฉันพอแล้ว อันนี้เป็นฉบับแปลไทยนะฉบับ original มาร้องอย่างนี้
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
แต่ว่าในฉบับของพี่ mike o'hearn เนี่ยจะนำมาอ่า slow นิดหน่อยนะเพื่อให้มันเพื่อเพื่อให้มันทำไมไม่รู้ <laughs> กูกูกูก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่ามัน match กันมากนะด้วยท่าทางของพี่ไมค์ที่เดินมาแบบเนิบๆนิ่งๆ cool ๆเท่ๆและวิธีการเล่นมีมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่หลากหลายนะแล้วแต่คนจะ create ขึ้นมามันเล่นได้เยอะมากเลยว่าแล้วเราก็ไปดูตัวอย่างกันสักหน่อยละกันนะนะนักเดินทางข้ามเวลาถามว่านี่มันสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองครับทหารที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง <laughs> get ไหมว่ามึง get ไหมอารมณ์แบบยังมีอีกเหรอมันยังมีครั้งที่สองอีกเหรออันนี้แค่ครั้งที่หนึ่งก็ชิบหายขนาดนี้แล้วนะพี่อันนี้ถือว่า create ใช้ได้เลยนะเรามาดูอีกสักอันดีกว่าคนสัมภาษณ์งานถามประมาณว่าคุณเห็นตัวเองเป็นยังไงในอีกห้าปีข้างหน้าแล้วเราก็ตอบว่านั่งอยู่บนโต๊ะคุณแล้วก็ถามคำถามที่ดีกว่านี้และนี่คือสีหน้าของคนที่สัมภาษณ์เราเป็นไงฮะเป็นไงเราก็ไปใช้ได้นะถ้าแบบเราโดนเรียกให้ไปสัมภาษณ์งานอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนสัมภาษณ์ถามเราว่าเห็นตัวเองในอีกอ่าสองสามปีเป็นยังไงเราก็ตอบอย่างนี้ไปเลยถ้ามึงอยากตกงานอะนะ เอาล่ะเราลองมาดูของคนไทยบ้างดีกว่าณห้องผ่าตัดผมหมอครับผมจะเป็นอะไรไหมครับโอ้เคสนี้โอกาสรอดหนึ่งในร้อยแต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าหมออ่าผ่าตัดมาแล้วเก้าสิบเก้าคนไม่รอดสักคนเออดีเว้ยอย่างนี้เราก็น่าจะรอดแหละใช่ไหม ไม่น่าวะไอ้อีกอันหนึ่งหมอเสียใจด้วยนะหมอคิดว่าคุณคงจะอยู่ได้อีกไม่นานคนป่วยผมเป็นโรคร้ายแรงอะไรเหรอครับหมอหมอคลินิกปิดสองทุ่มครึ่ง นี่คือสีหน้าคนป่วย ก็ประมาณนี้ครับการเล่นมีมนะที่จริงมันก็มีเยอะกว่านี้แหละแต่ว่านะก็ไปหาดูกันเอาเองแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับผมโอเคสมควรแก่เวลาแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเจอกัน